นิกกี้ร่วมเฟรมครูเต้ยจะมี plan ออกซิงเกิลลูกทุ่งหรือเปล่า และนี่ก็เป็นเสียงร้องสดพอได้ไหมทุกคน
ไม่ได้เลยน้อง ยากมากร้องเพลงเนี่ย
ได้นะค่ะได้
ขอเข้าคลินิกเสริมหล่อหน่อยนะ คลิปนี้โกรันถ่ายงานบอกขอ spoil หน่อย ว่าแต่เป็นอะไรนะ รอติดตามชมได้เลย
อย่าได้เจ้าชู้ห้ามใจที่อยู่นะเธอขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้องจะห้ามไปกอดใครจูบใคร ได้ครับได้ครับ ไว้ใจจะได้หรือเปล่า
ห้ามบ่นคิดถึงแล้วนะ ลงรัวๆเหมือนกลัวถูกลืม เอ๊ะ หมายถึงใครอ่ะ
เต้นล้มสองสามรอบไปเล่ท่าอะไรก็ได้เธอที่ดูออก หมุนเต้วิ่งวิ่งลุยเลย ไป นะมีท่าไม้ตายอะไรใส่มาให้หมด เลยถ่ายที่มันเลยนะ
โมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟชาว fc ขาหื่นจ้า